สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เมื่อกี้นี้ช่างตั้มดึงไปทางด้านหลังไม่ได้นะคะขอดึงด้านหน้าได้อยู่ค่ะ ขยับแล้วนะคะ มันเฮ็ดหยังบ่นี่อ๋อ ปิดหน้าต่างนะคะ ปิดหน้าต่างทุกบาน เพราะว่ารถจะขยับ เดี๋ยวกลัวเอ่อกระจกแตก อันนี้คือยังไม่ทันได้เสร็จนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะมาทำที่นี่ต่อ นี่นะคะ เดี๋ยวให้แกถอยใหม่แล้วก็ไปทางนู้นนะคะ ไปทางกระท่อม ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ลงนะคะนี่
ออกหน้าก่อนลูกพี่ ไปเลยนะครับ
น่าจะใช่ เดี๋ยวเขาใช้ลอกดึงเข้าไปใส่
ไม่ว่าจะเอาลงหลุมเลยไหมจะต่อเสาเลยไหมวันนี้น่ะ
ก็พ่นยังไม่เอาเสามาเด้เสาก็พ่นเอามาเอง
ไหนบอกอย่าบอกเขาว่าให้ต่อเสาด้วยเลย
จริงๆ บอกเราอย่าออกไปไกลหลายได้ขอยามันลมได้ทั้งนานะ
แม่ออฟ
อย่าคะ
บอกว่าไอ้คือเขาจะต่อเสาให้เราด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลย
อ๋อ แสดงว่าเขาจัดการเองหมดเลย
ค่ะ ก็คือเราจ่ายแค่นั้นก็คือจบเลย
โอ้คือขาแค่แสนสามหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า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 พอลลี่น่ะ ไม่มีบ้านเช่าหลายหลายหลายหลังนะก็อยากจะได้อยู่นะแต่อันนี้นะคนบ้านมันเหลือคนไม่รู้จะนอนที่ตรงไหน
มัน ไม่ไม่รู้พลที่จะนอนหลังไหน
<laughs> มันหลายพวกเขาทิมไม่ให้นะ <laughs>
อันนี้นะ อันนี้นะเราอยากจะได้ไฟฟ้า
อืมก็เลย
แบบนี้นะเขาไม่ให้ได้แบบนี้นะ
ไม่ให้สิ ไม่ใช่บ้านถาวร
ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่บ้านถาวรถ้าอยากจะทำก็ต้องให้ทำอ้อมอิฐเอาสักอันเขาบอกนะคราวนี้ก็คงจะขอได้แล้วล่ะ
ใช่ อืม ก็มันมีเสาอันนี้มาแล้วนี่
มีไม่ไม่ค่ะอันนี้ไม่ได้ได้เพราะมันเป็นแรงสูงนะคุณพอลลี่
อ้าวเหรอ
มันอยู่แค่นู้น
อ๋อเรา เราต้องดึงมาใหม่เหรอ
ค่ะต้องมาอีกสักสามสี่เสานู่นแหละถึงจะถึงบ้านแม่
อืม เอาเห็นสายต่ำๆนี่มันอะไรอ่ะ
ต่ำๆไม่ได้ต่ำค่ะเสาแรงสูงอันนี้
ไอตัวตัวข้างล่างนี่ไหม
ข้างล่างไหน
สายล่างนี่ไหมมันจะมีแรงสูงข้างบนใช่ไหมข้างล่างนี่ไหมนี่นี่พี่น้อง
มันต้องมีเสามาอีก
อืม
อันดำๆนี่ไม่รู้สายอะไรละโยละโยงละยาย
นึกว่าสายไฟมาไม่ใช่เนาะนะ
ใช่ตรงนี้นะมันถึงนี่นะนี่บ้านบ่าวนี่นะนี่บ้าวอันนี้นะ
เออ อ๋อบ้านไอ้ไอ้โน้ต
ประมาณสามสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนี่แหละ
อ๋อ
ยังไม่ถึงตรงนี้นะ
จนจนจนไอ้ที่ร้านมันอ่ะเมื่อก่อนอ่ะได้ได้ดึงสายไฟตัวเองเข้าไปอ่ะซื้อเองอ่ะ
ใช่ ซื้อเอา
เออเพราะว่ารองบไม่ไม่ได้อ่ะมันนาน
คงนาน
อันนี้นะใช้พลังโซลาร์เซลล์ที่ทุกวันนี่นะแต่ว่ามันใช้อะไรไม่ได้หลายอย่างได้
อืม อ่าก็นี่แหละคือความเป็นชนบทความเป็น <laughs> ก็คือ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ชนบททุรกันดาร
ธุรกันดารชนบท
ทุรกันดารนะโอ้โหนะ
นะ อ่าแต่ละกว่าจะได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมานี่โอ้ยต้องรอ
ค่อยๆขอ
มันไม่ได้ง่ายเนาะ
คอย <laughs> ต้องใช้การรอคอย
ก็นี่แหละมีช่างตั้มนี่แหละคอยช่วยเหลือทุกอย่างเนาะ
อ่า
เนาะพี่แดง
อ่า
ครับผม
ถ้ามีปัญหาอะไรก็เรียกช่างตั้มแบบนี้แหละเพื่อนก็โอ้ใจดีนะคะ
ก็ช่วยกันไปเนาะเราอยู่ด้วยกันเราเฮ็ดน้ำกันแมว
ค่ะ เบื้องในล่างเฮาเข้าหลุมได้
โอ้
โอ้
ย
ย
นึกว่าลงหลุมไปแล้ว
โอ้ ยเล่นสะเล่นสเก็ตบอเจ้า
ฟาดสิบสอง
ไปแล้ว
โอ
ฟาดเก้ายัง้แพ้แล้วดิ
ยล่องหลุมบัดนี้เสือบ่ได้ขึ้นแล้วพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเล่งเข้ามาเลย
เสียงเสียงร้องค่ะ เอฟ ซี ไปดู
คอมหลุมเลย
บาคว่ำหลุมนะคะเหลืออีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ยังบ่ท่านได้ออหยังเลย
เฉียดนิดเดียวนะเกือบตกหลุมโอ้ยแน่นอนแน่นอน
ปาดเฮ็ดไปได้จังไดเจ้า
ใครคอยสิไว้บางหนึ่ง
ถ้ามันตกหลุมนี่จะยุ่งกว่านี้อีก
โอ้ยงานเข้าเลยแล้ว
อืมโอ้โหแบบนี้ก็
แบบนี้ก็มีเนาะไม่ได้ส่งสัญญาณกันเลย
เขามีประสบการณ์เยอะเขาถึงกล้า
โอ้เสียงร้องโอยเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ไปหรือเปล่าหันมาไปอีก
ได้แล้วหยุดแล้ว
หยุดเลยเดี๋ยวเขาจะลงกันละพอแล้วค่ะพอแล้วไม่ได้หรอกโอ้ย
มาหัวข่อยหัวใจข่อย
แม่ก็ไม่ได้ส่งกำลังคุยกันกับฮอลลี่อยู่เมื่อกี้นี่
จนไม่ได้เอากล้องหันมาทางนี้ได้ยินแต่เสียงอุ่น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 มา
เราก็ไม่ได้หันมาได้เมื่อกี้นี่เรากำลังคุยกันอยู่
เนาะ
เพราะว่าขาขาบ้านมันอยู่พี่ได้บ้านนี่ต้องลากไปไกลต้องดึงอ่า
มันยากมันยากกับสมไม่ยากค่อยเลื่อนเอาค่ะ
แมน อ่า
อะไรเนาะเหตุการณ์มัน
ไม่ถ้าว่าเบรกไปได้พอดีเองนะ
เออ
พอพอรถไปแล้วมันมันพอพอชุดเราก็ได้แล้วอ่ะ
บ่ได้แล้วรถเจ้าสีลงหลุมหันละ
มีแห้งไปแล้ว
แล้วแต่เถ่าแก่เลยจ้า
เนี่ยมันเลยลงของเรา
แล้วแต่เถ่าแก่เลยจ้า
เลยลงทงหน้าก็ขอยามันลงหลุมแห่งนักก็เมื่อกี้นี่แหละนะพอลี่
เอ้ ย ล่องหลุมมาขึ้นบ่ได้เลยเด้คันบ่เอาแมคโคร
ต้องไปเอารถที่ช่างตั้มบอกมาแล้วอะไรรถเคนนะพอลี่
อ๋อเคนสกลนครเคนมาเนาะ
เออกี่นะ แบบนี้ต้องเรียกอันสกลนครเคนของช่างตั้มมาแล้ว ห้าสี่มีเงินจ่ายแล้วหมดละวันนี้
อันไงมือละสามหมื่น
นั่นโอ้
หากันมือละสาม
หมดแล้วหมดแล้วค่าบ้านบ่ นั่นพอลลี่นี่มาดูนี่ เดี๋ยวจะไปกินกับแกงอะไรก็ได้นะนี่
โอ้ยขอสิเอาขอสิเอา
ขุนโพดว่างาม
ขอเลยได้นี่ขอเลยได้นี่ป้า
เอาเลยค่ะ
ดลิดลิดลิดเอาเลยได้นี่เนาะ
งาม เดี๋ยวสิให้พอตัดบดผูแซวผู
เออน่ะพวกแม่นอีหลีน่ะ
อืม
แตกแตกยอดเนาะ
ค่ะแห้งแตกงาม
เอาล้างมือบ่
น้ำเป็นกระติกก็มีค่ะอยู่ตรงนู้น
อันนี้ก็จะใช้ระบบลอกนะคะลอก ลอกนี้นะ
อ๋อเอาเอาใช้ลอกบอกคะลงนี่ก่อน
ใช้ลอกสี่ตัว
อ๋อ
เอาลอกแนบสองฟังครับแนบสี่ฟังอ่ะ ชักขึ้น
อืมโอ้เก่งเนาะเจ้าเนี่ยเนาะเก่งเนาะ
โอ้ยผมมาอยู่จนที่เฮ็ดเป็นครับข้าเจ้าล่ะ
เฮ็ดเป็นขนาดเจ้า ขับมาจวดจวด
มาอยู่จนที่จำได้ล่ะ
จวดระเบรกจากเลยเสียงร้องเฮเลยเมื่อกี้นี่นะ กลัวจะตกหลุมไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อ๋อถ้าว่าบอกว่าผมไปหอดคุณเลยนะ
ลูกพี่
บ่
อยู่ว่ารถนี่
ฮะ
รถออกตรงไหนไหมวะ
ออกตรงเมื่อไรเราต้องถอยต้องดึงออก
ใช้
ดึงออก เดินหน้าไม่ได้แล้ว
เฉพาะลอกนี่ก็ต้อง
เดินหน้าก็ให้ช่างตั้มดึงให้
มันแล้วไปแล้วบอก
ยังไม่ได้ไปแล้วถ่าอยู่
โอ้โหตกใจไปดึงมาแล้วไปแล้ว
ยังไม่ได้ไปให้ให้เอาลอกข้ามแล้วก็ให้เล่าดึงจะออกไปล่ะ
ตั้งรอบกัน
สั้นผัดออกบ่ได้คันเล่าเมื่อล่ะ
มันมีในห้องว่ะลูกพี่เอ้ย ลูกมาห้องมันไม่เห็นไหนเอา
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ